จสบายดีสวัสดีพี่น้องสวัสดีเอฟซีเบอร์ดสวัสดีทุกคนเด้ฟังเพลงยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอันดินดีเพั่อนมาจะหาเห็ดเมียไปหาเห็ดมาน้อช่วงใดเห็ดเป็นแบบว่าจัดทีเป็นเห็ดผสมกันหลายอย่างน้องเพื่อนมีเห็ดเผิงเห็ดจีนเห็ดผาดเนาะอเมียไปหาอยู่ร่องกอบกไปก็แสลไปก็ เก็ไทยเหรอเก็บไทยเก็คนเนาะพี่น้องสิยเหุี่น้องบแเนาะ่้องเอ้ย <c oughs> เห็ดยามนี่เป็นยามเห็ดออกเลยพี่น้อง <c oughs> อเ็นนะ<ม>ป้าดอกนีเห็ดเ,เอียงแม่ตนเห็อันนีเห็ดหาแดงเห็ดหาแดง ได้ไลยเติบพี่นออ้องได้แกงกิน,กน,กน,กนแกงกงพระเพาะแกงกะเพาะเมนแกงกะเพาอยะแจ็คสีเห็ดจะได้กินเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ยังอันนี้อยู่ซัดตีนเห็ดก่อนซะชิ้นหนึ่งเอาบ้างไหมหนึน่งเอาบ้งอ,อันนี้ก็กินดีนะอันเห็ดดีนะ เรึ som, ่ลย้ลไนลนเห็นล็พอหนึ่งะกิก่อนะเโอ้คนโอ้คนเป็นอะไรเดี๋ยวว่าคอยวอร์เลยกหลายคนจะจอยถูกทาแกกิน มันกระชายนี่ไงชิ s: oh. <S ้นน้องเราคนง่ายนิดนึงเนาะเค็ดสายแดงมาหาแดงโอเคขูดมาเค็ดนางเงืกี่ยวเป็น เฮ็ดมีหลายชื่อมีหลายชื่อเลย่ะนดี๋ยวบข้าเฮ็ดินเฮ็ดาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดะง่มยเบ็งยยเฮ็ดร่้อันนี้เฮ็ดลังูเนาะยังเป็นมุ่นๆอยู่เห่านี วัน์เนี่ยบาเป็นไข่ถามมันบานเป็สีเป็นดอกเนาะเป็ดอกเป็นดอกแบบนี้อะไรเพื่อนจ้องหน่วยเป็นไข่ใด้หน่วยเพื่อนนั่นอันบานมันจะเป็นแบบนี้เออบานแห่งแต่ว่าดีบานนี่เพื่อนเพื่อนี้มันบานเนาะทีน้องอันพื้นมุ่นๆัวมันบทัฒนบานมันก็ลังเป็นใหม่ไข่อันเป็ไข่ ก็จัได้ลองเทียดอย่างนะคะต่าขก้นไปมตัวมูอจะเห็นเ,นเ,นเนส้ส่เฉ้ๆตอนนี้ทิ่เน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

เห็ดป <Cornell>. ืนอย่าเอาหน่อไม้เห็ดปืนปืนชิชิชิช้ชิชินี่มันพักกันแงะนะก๊อปไป่หนเกี่บลูดไลน์ปั้าพี่น้องพักกันแงะเนาะเอาไว้ใส่แกงหน่อไม้ใส่แกงเนี่ยก็ได้พี่น้อง ตัดเฮ็ดพาเฮ็ดตอน,นี้นสนเตรียมสิ่งนึงเตรียมสิ่งหนึ่งีเยเดังไฟแล้วเดิบ้อยเลยนะไปยืนหนีเด้ออไปหนึ่งเฮกันแป๊บหนึ่งนี่พีงอายหัวใจเนาะ ป้าปอเกลายมันหนึ่งสิหนอขหป้าจนเต็มชํมปาปะเต็มขนาดนีเพื่อมันหยุบเนะพี่หนอไม่ไม่เนะแต่มันหยุบมันก็สีน้อยก็นี้แต่น้อยเรื่อแต่ว่านี่นก็กลายเลยพี่นนอ,เ,อ,อเต็มหัวชํำปะเต็มเลยแหละตอนประันหยุบนีนเต็มป้าพี่นนอ ได้กินหนึ่งเฮ็ดอีแวมือน,นี้กินข้องแสียดังไฟแล้วเรียบร้อยเลยกับมันหนึ่งเฮ็ดถ่วงเดียวถาเฮ็ดสุกพอดีกินเขาเส้าเขาเพรนพอดีของเขาเส้าเขาท่อนในกินเขาเพรนท่านด้กินสิ้าเนี่ยกินก่อนแล้วก่อนช้ามเฮ็ดสิสุกเนี่ยพอดีกินเขาเส้าห้วย เออเออน้องอันอยู่บ้านนะพี่องมือนีอยู่อยู่อ,ยอ่าน้องโอต๊ตว่าสิออกมื่อหน้าอยู่เดี๋ยวบาดคนเด็กชีขาวแล้วน,น้องอันยังคีอสีขาวอยู่โว้ยป้าพี่องตอนนี้เห็ดข,ของข้ากัสซุปเป็นทีเรียบร้อยเลยน้อง โอ้ปลาโถ่เพิ่นว่าน้องอดปลาโถ่มันฮอนเดพี่น้องเห็ดของหางกระสุกเป็นทีแบบลอยไอ้นอ่องบัดนี้ห้าสิบไปเตรียมกินกันพี่น้องแจีวกระซาวเกลือน้อง้องนี่เด็กเจียวกระเห็ดแล้วเลย เดีาพอดกินขเขาเลยหิวขขาเพียงไอ้ไปไปกินขขาวกันเลย,เออยก,กินาตันดดวน,ออนีนน้เป็นปดเจียวซีฟู้ดกินกับหอยมือขึ้นนะเจอะตัวนี้เป็นเจีเจีปลาแดดกินกเฮดผือกัวหนักคุกแล้วจะเอคุด้ย chào và chị long nhìn chào chị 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 chào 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 จะจีแล้จจวจะมาเมาาห็บเขาจ้งนกาเพราะวามันเป็นเกลียวจริงก็เสร็จเนสดียวนเดีเพราะว่าห้องจะให้เพิ่มนักหนาก็จะตาห็เป็นสีแดงเด็แล้วอียัยแบบงแฉม,มไปคมไหม

เบอดีเงเเองขอนนมาเงหมในยังอื่นเ็กทียังวะธ้ามดาไอ้่งนีบ้านบ้านนิดนึ่งบบอกะบรคนเขาไปให้เาให้นดหนึ่งำตออืมเนยไปเด็กไปหาองอ่นเด

มาชีออกทาสีเขาเดี่ยวกนน้าฮีบอขนโกาได้ด้้เนาะสบายดีเด้อพี่น้องดบ่พอร์มหนเขาลกบดกตาบ่ตาเอซีคน

อยากยากก็คอยากไปุนตาใช้หมุกูกับบญเรจเขาว่าลน่ใช้บางกอกวันนี้่าพี่ภาษาูดไปฉันพี่ภาษานได้บงกอก่บมขามเทียแมู่ม่แม่แน่แม่ม่แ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 ม่ม่แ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 ้าแ่ม

สำหรับคิปนีกับสีคอตัวลาไปก่อนเด้อพี่อง,งเฮดข้าวหากับก,กินโมเบิร์ตเอาไปลองพอบากินสองคนก็ยังไงส,สำหรับคิปนี้กับสีคอตัวลาไปก่อนสองกับคุณขอบใจเอฟซีทุกคนเด้อพีเข้ามาติดตามคางช่องอาอาองาออนเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าช่องบ๊ายบาย